ในพระเจ้าไม่มีคำว่าช้าจะได้รับคำตอบในคำอธิษฐานในเวลาของพระองค์ สวัสดีครับวันนี้เรามาดูพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีบทที่ 70 ในหัวข้อที่บอกว่าบทเพลงแห่งการช่วยกู้ เราไปฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันครับ
ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงรีบมาช่วยข้าพระองค์เถิด ขอให้ผู้ที่มุ่งเอาชีวิตข้าพระองค์ ต้องอับอายและอดสู ขอให้ผู้ที่ปรารถนาจะให้ข้าพระองค์เจ็บนั้น ต้องหันกลับไปและขายหน้า ผู้ที่พูดว่า ฮะฮ่า ฮะฮ่านั้น ขอให้กลับไปด้วยความอับอาย ขอให้ทุกคนที่แสวงหาพระองค์ปิติและยินดีในพระองค์ ขอให้บรรดาผู้ที่รักการช่วยกู้ของพระองค์กล่าวเสมอว่า พระเจ้ายิ่งใหญ่ แต่ข้าพระองค์ยากจนและขัดสน ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงรีบมาช่วยข้าพระองค์เถิด ข้าแต่พระยาเวห์ขออย่าทรงรอช้า พระองค์ทรงเป็นผู้อุปถัมภ์และผู้ช่วยกู้ของข้าพระองค์
พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ในสดุดีบทที่ 70 นะครับสดุดีบทที่ 70 เป็นเหมือนกับสดุดีหลายๆบท นะครับที่ดาวิดทูลขอความช่วยเหลือจากองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับต่อปัญหาที่ท่านกำลังประสบอยู่นะครับ ความแตกต่างของสดุดีบทนี้เมื่อเปรียบเทียบกับบทอื่นๆแล้วคือการอธิษฐานขอความช่วยเหลือท่านโดยความเร่งด่วนในเวลาที่ท่านประสบความปัญหานะครับ สิ่งหนึ่งที่เราเห็นในพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้นะครับเป็นความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับดาวิดนะครับและก็ เป็นพระประสงค์ที่ดาวิดต้องการก็คือขอพระเจ้าทรงเป็น ความช่วยเหลือในชีวิตของดาวิดนะครับใน มิติของมนุษย์ความเป็นมนุษย์นะครับเราไม่สามารถเห็นถึงอนาคตได้ว่าอนาคตของเราจะเป็นยังไงนะครับเรารู้สิ่งแค่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับและเรา ขอสิ่งหนึ่งได้นั่นคือขอความช่วยเหลือจากพระเจ้านะครับอย่างนี้ได้อย่างเช่นการขอพระเจ้าทรงช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนในเวลาปัจจุบัน นะครับ ดาวิดเนี่ยได้กระทำไม่ใช่การรอคำสั่งจากพระเจ้านะครับแต่ดาวิดเนี่ยได้ทูลขอพระเจ้า นะครับทันทีทันใดเมื่อประสบความทุกข์นะครับ โดยใจของเขานั้นขอต่อพระเจ้าอย่างเร่งด่วนนะครับคำทูลขอของ ดาวิดต่อพระเจ้ามีอยู่ที่2ข้อที่3นะครับนั่นเป็นลักษณะคำอธิษฐานที่เราเห็นดาวิดใช้คำเหล่านี้บ่อยมากในพระธรรมสดุดีนะครับในความหมายนะครับคล้ายๆกับว่า สดุดีแห่งการสาปแช่งนะครับขอพระเจ้าทรงแก้แค้นในศัตรูของเขานะครับขอให้ศัตรูของดาวิดได้รับความอับอาย ขอให้ศัตรูของดาวิดได้รับการ ไม่มีความเจริญนะครับขอให้ศัตรูของดาวิดเนี่ยได้รับการขายขี้หน้านะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ดาวิดได้ทำบ่อยๆและขอพระเจ้าทรงเมตตานะครับให้ศัตรูทั้งหลายเนี่ยได้ อับอายอบสูและผิดหวังในความคิดของเขานะครับและหันกลับไปอีกด้านหนึ่งก็คือให้เขาพ่ายแพ้ นะครับให้เขาพ่ายแพ้ ในทางกลับกันนะครับดาวิดเนี่ยทูลขอพระเจ้าที่จะทรงช่วยเหลือคนที่แสวงหาพระเจ้าเหมือนกัน นะครับให้ คนที่ไม่แสวงหาพระเจ้าคนที่เป็นศัตรูของพระเจ้าดาวิดบอกว่าให้เขาได้รับความอับอายแต่ขณะเดียวกันคนที่แสวงหาพระเจ้าล่ะครับดาวิดบอกอย่างนี้ครับคนที่แสวงหาพระเจ้าเนี่ยให้ประสบความชื่นชมยินดีในชีวิตของเขาและมีความอิ่มเอมใจนะครับและให้ทุกคนที่รักการช่วยเหลือได้รอดจากองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ และพระเจ้าจะเป็นผู้ที่ตอบสนองในผู้ที่รักพระองค์นะครับขอบรรดาผู้ที่แสวงหาพระองค์เนี่ยเป็นปรีอยู่ในพระเจ้าสม่ำเสมอขอให้บรรดาผู้ที่รักพระองค์เนี่ยรอดและขอพระองค์ทรงผู้ที่ช่วยเหลือคนที่แสวงหาพระองค์นะครับและผู้ที่รอดแล้วผู้ที่แสวงหาพระเจ้านั้นให้กล่าวคำว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่เสมอนะครับในข้อที่4นะครับ พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์นะครับเมื่อลาซารัสนอนป่วยอยู่ นะครับก่อนที่ลาซารัสจะสิ้นชีวิตลง นะครับ <coughs> พี่สาวทั้งสอง ได้ส่งคนไปแจ้งให้กับพระเยซูว่าลาซารัสกำลังนอนป่วยพระเจ้าค่ะนะครับพระองค์เจ้าค่ะผู้ทรงพระองค์ทรงรักนั้นกำลังป่วยอยู่หมายความว่า พระเยซูรักลาซารัสนะครับและก็ พี่สาวของ ลาซารัสนะครับมารีกับมาธาเนี่ยก็ได้ส่งคนไปแจ้งกับพระเยซูว่า พระองค์เจ้าข้าเนี่ยคนที่พระองค์รักนะกำลังนอนป่วยอยู่ แต่เวลานั้นเนี่ยพระเยซูไม่ได้มาหาลาซารัสเลย นะครับทันทีทันใด แต่หลังจากนั้นพระเยซูก็รออีกประมาณสัก2 วันนะครับ ลาซารัสก็เสียชีวิตนะครับ ขณะที่ลาซารัสเสียชีวิตแล้วพระองค์ทรงไปยังบ้านของมารีและมาธาเดินทางไปถึงเนี่ยลาซารัสก็ตายไปแล้ว4 วันนะครับ และก็ลาซารัสก็เข้าอุโมงค์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อพระเยซูมาถึงเนี่ย มาธาก็บอกกับพระเยซูว่า พระองค์เจ้าข้าถ้าพระองค์ทรงมาเร็วกว่านี้นะลาซารัสจะไม่ตาย นะครับพระองค์เจ้าข้าถ้าพระองค์มาเร็วกว่านี้น้องชายของข้าพระองค์ก็จะไม่ตายในยอห์นบทที่11ข้อที่21นะครับ มาทำหมายความว่าถ้าพระเยซูมาช้าไปหน่อย นะครับถ้าพระเยซูมาช้าไปหน่อยถ้าพระเยซูมาเร็วกว่านี้นะ น้องชายเขาก็คงไม่ตายอะไรประมาณนี้นะครับ โดยความรู้สึกเศร้าใจนะครับ มาทารู้สึกว่าพระเยซูมาช้าเกินไปนะครับมาช้าเกินไปจนทำให้น้องชายของเขาต้องตายอะไรเนี่ยนะครับแต่พระเยซูก็ทรงเรียกลาซารัส ที่ตายไปแล้วเนี่ย4 วันนะครับทรงเรียกลาซารัสฟื้นขึ้นมาจากความตาย เป็นเขาเรียกว่าเป็นการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่มากในสมัยนั้น โดยเช่นสมัยนี้ก็เหมือนกันนะครับการอัศจรรย์ที่พระเยซูทรงทำยิ่งใหญ่มากในเวลานั้นนะครับคือให้ทุกคนเนี่ยแปลกใจว่า พระเยซูเนี่ย เรียกคนตายฟื้นขึ้นมาได้ไงตายไปแล้ว4 วันนะครับเข้าอุโมงค์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ชีวิตที่ถูกเอาไปฝังเพื่อทำให้ยิวเนี่ย ครับกลับใจใหม่มาหาพระเจ้าเมื่อพระองค์ทรงกระทำการอัศจรรย์โดยการฟื้นคนตายให้กลับมามีชีวิตนะครับนี่คือสิ่งเดียวที่พระเยซูทำนี่คือสิ่งหนึ่งที่พระเยซูทำแล้วก็ให้คนอิสราเอลเนี่ยแปลกใจนะครับพี่น้องครับพระเจ้าไม่เคยช้า นะครับการกระทำของพระเจ้าทุกอย่างมีแผนการเสมอพระเจ้าไม่เคยช้านะครับคำอธิษฐานของเราบางครั้งดูเหมือนว่าทำไมมันไม่เกิดเหตุผลทำไมไม่เกิดผลในสิ่งที่เราได้ทูลขอทำไมไม่มีการตอบสนองในสิ่งที่เราได้ทูลขอ แต่ผมเชื่อนะครับว่าพระเจ้าทรงมีแผนการสำหรับทุกคน นะครับดูเหมือนว่าแผนการนั้นเนี่ยอาจจะยากและอาจจะดูเหมือนว่าโอ้โหแผนการนั้นเนี่ยไปไม่ได้เลยนะครับหรือทำไมรู้สึกพระเจ้าช้าจังเลยนะครับทำไมพระเจ้าไม่ยอมตอบสักที การอธิษฐานเนี่ยนะครับสำหรับการที่เราอธิษฐานต่อพระเจ้าเนี่ยคำตอบของพระเจ้ามีอยู่4อย่างครับ มีอยู่3อย่างครับอย่างแรกก็คือไฟเขียวคือพระเจ้าตอบทันทีในสิ่งที่เราต้องการนะพระเจ้าให้ทันทีอย่างที่2ก็คืออะไรครับให้รอไปก่อนคือไฟสีเหลือง รอไปก่อน นะครับยังไม่ถึงเวลา นะครับแต่พระเจ้าไม่เคยช้า แต่ว่าอย่างที่3ก็คือไฟแดงคือพระเจ้าไม่ให้เลยนะครับไม่ให้ในสิ่งที่คุณขอนั่นเป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยพระเจ้าก็เลยไม่ให้เพราะฉะนั้นเนี่ยการอธิษฐานของเรานะครับอยู่ในระดับแบบไหน นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบของเราคำตอบของพระเจ้าจะอยู่ใน4แบบ3แบบนี้นะครับก็ขอพระเจ้าทรงเมตตาต่อเรานะครับเราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงรักเรา ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าช่วยเหลือ ในชีวิตของเราทั้งหลาย เราเดินทางอยู่ในพระองค์และขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้เราทั้งหลายได้พบความสำเร็จในชีวิตข้าแต่พระบิดาผู้เป็นที่รักของข้าพระองค์ทั้งหลายขอพระพรของพระองค์ทรงมาถึงเราและขอการเมตตาที่มาจากพระเจ้าสรรเสริญโมทนาขอบพระคุณพระองค์ทุกสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้าโมทนาขอบพระคุณพระเจ้าอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระเจ้าตอบไม่เคยช้าแต่ทุกอย่างมีเหตุผลของพระองค์เสมอ